ด้วยความปลื้มปิติที่ได้เข้าเฝ้าในหลวงในวาระสำคัญเช่นนี้ นอกจากนี้ยังมีสมเด็จพระราชาธิบดี สมเด็จพระราชินี และพระราชวงศ์ผู้แทนพระองค์ ยี่สิบห้า ประเทศ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ใช้พระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นสถานที่รับการถวายพระพร โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ คุณพลอยไพลินเจนเซ่นและคุณสิริกิติยาเจนเซ่นพระธิดาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีร่วมรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับพระราชอาคันตุกะทั้งหมดแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมด้วยสมเด็จพระราชาธิบดีสมเด็จพระราชินีและผู้แทนพระองค์ร่วมฉายพระรูปประวัติศาสตร์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินถึงราชนาวิกสภาเพื่อร่วมทอดพระเนตรขบวนเรือพระราชพิธีกับสมเด็จพระราชาธิบดีสมเด็จพระราชินีและพระราชวงศ์ผู้แทนพระองค์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี นอกจากคนไทยทุกหมู่เหล่าที่เดินทางมาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วยังมีชาวต่างชาติจำนวนมากเดินทางเข้าร่วมงานและรู้สึกอัศจรรย์ใจกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่สื่อมวลชนต่างประเทศได้ให้ความสนใจร่วมรายงานเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของไทยเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีเผยแพร่ไปทั่วโลกโดยสำนักข่าวทั้ง เอ เอฟ พี เอ พี และรอยเตอร์รายงานว่าคลื่นมหาชนประมาณหนึ่งล้านคนรอเฝ้ารับเสด็จและถวายพระพรณบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าจนล้นทะลักเลยเข้ามาในถนนราชดำเนินเป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
พักสักครู่นะคะช่วงหน้า
ด้วยความปลื้มปิติที่ได้เข้าเฝ้าในหลวงในวาระสำคัญเช่นนี้ นอกจากนี้ยังมีสมเด็จพระราชาธิบดี สมเด็จพระราชินี และพระราชวงศ์ผู้แทนพระองค์ ยี่สิบห้า ประเทศ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ใช้พระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นสถานที่รับการถวายคนไทยทุกหมู่เหล่าที่เดินทางมาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้ว ยังมีชาวต่างชาติจำนวนมากเดินทางเข้าร่วมงาน และรู้สึกอัศจรรย์ใจกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่สื่อมวลชนต่างประเทศได้ให้ความสนใจร่วมรายงานเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของไทย เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี เผยแพร่ไปทั่วโลก โดยสำนักข่าวทั้ง เอ เอฟ พี เอ พี และรอยเตอร์รายงานว่า คลื่นมหาชนประมาณ หนึ่ง ล้านคนรอเฝ้ารับพระพร โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ คุณพลอยไพลินเจนเซ่น และคุณสิริกิติยาเจนเซ่น พระธิดาในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีร่วมรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานกับพระราชอาคันตุกะทั้งหมดแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ พร้อมด้วยสมเด็จพระราชาธิบดี สมเด็จพระราชินี และผู้แทนพระองค์ ร่วมฉายพระรูปประวัติศาสตร์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ ได้เสด็จพระราชดำเนินถึงราชนาวิกสภา เพื่อร่วมทอดพระเนตรขบวนเรือพระราชพิธี กับสมเด็จพระราชาธิบดี สมเด็จพระราชินี และพระราชวงศ์ผู้แทนพระองค์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาร่วมงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี นอก